แคนโต้ เครื่องมือช่างและเครื่องมือเกษตร อยู่คู่คนไทยมายาวนานกว่า 40 ปี
วันนี้ผมจะมาให้คำแนะนำและข้อควรระวังนะครับของเจ้า Kanto นะครับรุ่น KT-MIG/MMA-200 นะครับ
อาจจะเชื่อม MMA อยู่ หรือว่าเชื่อม MIG อยู่ แล้วกลับไปเชื่อม MIG ไม่ได้ MMA ไม่ได้ ก็ให้ลูกค้าเช็คดูครับ มันจะมีปุ่มตัวนี้เป็นตัวเลือกนะครับ คือเชื่อม MIG เชื่อม MMA กดเลือกได้ครับตัวนี้ ถ้าสมมุติจะเชื่อม MIG เราก็กดไปที่ MIG MMA เราก็กดไปที่ MMA ครับผม อย่าลืมนะครับผม ให้เช็คดูหน้าตู้ด้วยนะครับผม
ปลั๊กพ่วงถ้าเราต่อปลั๊กพ่วงที่มีพวกฟิวส์พวกอะไรนะครับมันจะทำให้เชื่อมไม่ดีนะครับเพราะว่าถ้าเชื่อมไปปุ๊บฟิวส์มันจะขาดนะครับมันก็ทำให้เครื่องดับไปด้วยถ้าเครื่องดับแบบฉุกเฉินอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีปัญหาต่อบอร์ดนะครับเพราะว่า มันตัดทิ้งไปเลยนะครับเพราะเครื่องมันยังไม่ได้รันตอนปิดเครื่องครับ ประมาณนี้นะครับต้องเช็คดูกันดีๆนะครับ กรณีที่เราใช้เสร็จแล้วนะครับเราเก็บไว้ในที่ที่ ชื้นไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเก็บไว้ในที่ชื้นนะครับมันจะเกิดปัญหาที่บอร์ดนะครับเพราะว่าความชื้นมันจะไปทำให้แผงวงจรข้างในนะครับมีปัญหาครับขี้เกลือมันจะขึ้นในตัวบอร์ดนะครับทำให้ไฟมันไม่ผ่านครับต้องเก็บรักษาดีๆครับในที่ที่มีอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับกับตัวนี้ครับ
ครับก็อุณหภูมิที่เหมาะสมก็คือ แบบตามบ้านทั่วไปแต่หลีกเลี่ยงคือ อย่าให้โดนละอองฝน หรือว่าอยู่ใกล้ๆแบบแหล่งน้ำถ้าโดนละอองฝนปุ๊บบอดมีปัญหาได้ครับผมตัวนี้
วันนี้ก็ให้คำแนะนำและข้อควรระวังนะครับเจ้าแคนโตตัวนี้นะครับ KT-MIG/MMA-200 นะครับเกือบจะครบแล้วนะครับ
ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากแชร์ ฝากไลค์พวกผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบายครับ